สวัสดีค่ะ คอนนิจิวะ
ฮัลโหล
你好
วันนี้เราจะพามาชม
ว่าโรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร
มีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
และหลังจากที่เราเดินเข้ามาในโรงเรียนนะคะ เราก็จะพบกับสวนหย่อมที่สวยงาม พร้อมพบกับพระพุทธรูปที่ชาวชมพูขาวเคารพนับถือ อีกทั้งยังมีศาลตายายนะคะ แอบกระซิบนะคะ บนที่นี่บ่อยมากค่ะ
มาต่อกันเลยนะคะ พี่จะพาไปชมอาคารของเรียนทุ่งมนวิทยาคารว่ามีอะไรบ้าง เริ่มกันที่อาคารแรก อาคารทุ่งมนร่วมใจ เป็นอาคารเรียนหลังแรกของโรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร โดยเปิดการเรียนการสอนในรายวิชา วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี โดยข้างล่างจะเป็นหอประชุม และอาคารนี้ก็ยังมีห้องคอมพิวเตอร์ให้ใช้บริการในระหว่างคาบ กลางวัน และหลังเลิกเรียนด้วยนะคะ หิวแล้วอ่ะ พี่ขอไปซื้อขนมกินแป๊บหนึ่งนะ และโรงเรียนของเรายังมีร้านค้าสวัสดิการ เปิดให้บริการตลอดทั้งวัน หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา สหกรณ์ทวค อาคารที่ 2 อาคารสมุดพัฒนา เป็นอาคารที่เปิดการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ค่ะ ย้ำว่าเป็นอาคารที่เด็กๆ ชาววิทย์คณิตอย่างพวกเราเลิฟมากๆค่ะ อาคารที่ 3 อาคารสุวรรณหงษ์หรืออาคารอุตสาหกรรม เป็นอาคารที่เปิดการเรียนการสอนในรายวิชาการงานอาชีพและอุตสาหกรรม อาคารที่ 4 อาคารปราสาทพรหมคุณ เป็นอาคารที่เปิดการเรียนการสอนหลากหลายวิชา อาทิเช่น สังคมศึกษา ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ และรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ค่ะ และอาคารที่ 5 อาคารพรหมปัญโย เปิดการเรียนการสอนหลากหลายวิชา แบบรวมมิตรนะคะ อาทิเช่น สังคมศึกษา ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน การงานอาชีพ และเคมีค่ะ ฟังกันมาถึงตอนนี้แล้ว น้องๆหิวกันไหมคะ ถ้าหิว เดี๋ยวพี่จะพาไปดูโรงอาหารของทวคว่ามีอะไรให้กินกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ โรงอาหารของเรามีอะไรให้กินมากมาย เช่น ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บ ข้าวราดแกง อาหารทานเล่น ผลไม้ และน้ำหวาน แต่ตอนนี้พี่หิวแล้ว พี่ขอกินก่อนนะ เปลี่ยนตัวพิธีกรแป๊บ
นอกจากนี้โรงเรียนของเรายังมีโดมอเนกประสงค์ที่ไว้ใช้จัดกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมวันแม่ วันครู วันวิทยาศาสตร์ และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย
Test test ได้ยินไหม
โอเค action.
และโรงเรียนของเรายังมีแปลงเกษตรสาธิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมรายได้ให้กับนักเรียนในช่วงเรียนด้วยค่ะ เช่น การปลูกกระเจี๊ยบ การปลูกกล้วย และการปลูกมันสำปะหลังค่ะ นอกจากนี้ยังมีการปลูกไม้พืช ไม้ประดับที่สวยงามด้วยค่ะ
ฮัลโหลสวนผักเสร็จยังจะรีวิวสนามกีฬาต่อ
อ๋อโอเค เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ทุกคนไปดูสนามกีฬาต่อนะคะ
โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร ยังมีกีฬาหลากหลายชนิดให้นักเรียนได้เล่นกัน ทั้งในคาบวิชาพละศึกษา ช่วงพักเที่ยง และหลังเลิกเรียน
โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร บริหารงานโดย นายสัจภาสสำราญสุข ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายสุทธิเกียรตินกพรหมรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคารของเรา เป็นสถาบันการศึกษา มุ่งเน้นการพัฒนานักเรียน ให้มีความรู้ ความสามารถ และคุณธรรม โรงเรียนของเรามีหลักสูตรที่ครอบคลุม ทั้งด้านวิชาการ กิจกรรม และทักษะชีวิต เพื่อเตรียมพร้อมให้นักเรียนสู่อนาคตอย่างมั่นใจ นอกจากห้องเรียนที่ทันสมัย และสื่อการเรียนรู้ที่ครบครันแล้ว เรายังมีคณะครูที่มีประสบการณ์ และทุ่มเทในการสอน รวมถึงกิจกรรมเสริมทักษะที่ช่วยให้นักเรียนได้ใช้ความสามารถ พัฒนาความคิดความสร้างสรรค์ ความเป็นผู้นำ และการทำงานเป็นทีม เรามุ่งมั่นที่จะสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดี สนับสนุนให้นักเรียนกล้าคิด กล้าแสดงออก และเติบโตเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ พร้อมเผชิญกับโลกในศตวรรษที่ 21 ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจ และไว้วางใจโรงเรียนของเรา และยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคารค่ะ และนี่คือทั้งหมดของโรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร
โรงเรียนเล็กๆ ท่ามกลางชุมชนที่แสนจะอบอุ่น
ขอเชิญชวนทุกคนมาเป็นพี่น้องชาวชมพูขาวด้วยกันนะครับ
บ๊ายบาย